ว่าไงลูก คุยกับแม่เหรอคะ คุยไหม คุยไหมคะ บอกแม่หน่อยที่แม่จะทำยังไงดีคะ ฮะ คะ ฮะ คะ คุยกับแม่หน่อยสิคะ ฮะ หนูกินนมอิ่มไหม อิ่มเหรอ โอ้ กินนมแล้วก็ไม่ดูดมือแล้วสิลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ บอกแม่หน่อยที่นมอร่อยไหมคะ นมอร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ โอ้ โอ้ อร่อยมากเลย โอ้ วันนี้นมคุณแม่รสอะไรคะ รสเชอรี่เปล่า รสเชอรี่ป่ะคะ เปล่านะคุณแม่ไม่ได้กินเลยนะ